ตอนปรับปรุงบ้านใจแอนขนานใหญ่
อืม <laughs> ใจแอน ใจแอนทำอะไรอ่ะ
อืม นี่คราวนี้แหละอัปปะ
ทำอะไรอยู่เหรอ
อุ้ยโอ้โหตอกพลาดนิ้วว้าเจ็บเจ็บเจ็บ
ขอโทษนะขอโทษ
เจ็บเฮ้ย
ฮะ รีฟอร์มเหรอ ร้านโกดะน่ะเหรอ
เออ เมื่อวานที่ร้านน่ะ
โอ้ตาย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 โอ้โอ้เจ็บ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 
อุ้ยแม่จ๋าเป็นอะไรหรือเปล่า
จู่ๆชั้นวางของมันก็พังลงมาข้าวของเลยตกใส่แม่นะลูก เออบ้านเราคงจะทรุดโทรมมากแล้วล่ะนะ
อ๋ออย่าเป็นห่วงไปเลยครับแม่ผมจะเก็บค่าขนมมาซ่อมบ้านให้แม่เองนะ
<laughs> เด็กโง่เอ้ยรู้หรือเปล่าว่ารีฟอร์มบ้านมันต้องใช้เงินเท่าไหร่นะลูก คงต้องถึงเวลาต้องเปลี่ยนเป็นร้านสะดวกซื้อแล้วล่ะมั้งเนอะเออโชห่วยอยู่ไม่ได้
บ้านเราไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกฉันก็เลยตั้งใจว่าจะปรับปรุงร้านเองอะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ สงสัยจะต้องยอมแพ้ซะแล้ว
อืม ฮะ ลองไปปรึกษาโดราเอมอนกันดีกว่า โดราเอมอน
เจ้าเอ๋ย
จื๋ย
ไงกลับมาแล้วเหรอ
นายทำอะไรอยู่นะ
กลิ่นหอมน่ากินจังเลยอ่ะ
ก็กำลังให้หุ่นยนต์ผู้เชี่ยวชาญย่างสเต็กให้กินนะดิ
หุ่นยนต์ผู้เชี่ยวชาญเหรอ
ใช่แล้ว ถ้าเอาการ์ดผู้เชี่ยวชาญเสียบเข้าไปในปากหุ่นนี่นะมันจะทำงานได้เหมือนผู้เชี่ยวชาญทุกด้านเลยล่ะตอนนี้ฉันใส่การ์ดผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเข้าไปอะเด็ก
ลองชิมดู
ยังมีอีกหลายแบบเลยล่ะช่างทำสวนก็มีช่างไม้ก็มีนะเยอะ
ช่างไม้ก็มีเหรอ
แล้วจะรีฟอร์มบ้านได้หรือเปล่าวะ
อ๋อก็ได้อยู่แล้วนะว่าแต่ถามทำไมหรอ
<laughs>
อืม หุ่นยนต์ผู้เชี่ยวชาญช่างไม้ทัดซัง
ถ้าเป็นเรื่องงานช่างแล้วก็วางใจฉันได้เลย
ว่าแต่ว่าหุ่นยนต์ตัวเล็กแค่นี้จะมีปัญญารีฟอร์มบ้านได้จริงๆเหรอฮะ
อืมดูถูกกันเลยไงน้อยนะแก
จะเอ้ย
อยากเห็นฝีมือฉันใช่ไหมล่ะเดี๋ยวจะทดสอบในการปรับปรุงบ้านนี้ให้ดูคอยดูให้ดีอย่าหนีก็แล้วกัน
เข้าใจแล้วน่าใจเย็นๆก็ได้นะขอโทษ
ถ้าอย่างนั้นจะเริ่มแล้วนะ ถ้าหมดแต่มือแล้วก็ระวังพลาดของดีนะ
โอ้โหเร็วมากโอ้โห เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเร็วจริงๆ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห ยอดเลยสุดยอด
โอ้โห
หอคอยแห่งอนาคตบ้านพักอาศัยขนาดสามสิบชั้น ห้องของโนบิตะคงอยู่ชั้นที่สามสิบนะ
อ๋อเหรอ
โอ้
<laughs> ว้าววิวสวยสุดยอดไปเลย <laughs>
อ่า ฮ่าฮ่าฮ่านี่หุ่นยนต์ทัดซังแล้วห้องนอนของฉันล่ะฮะ
ต้องมีอยู่แล้ว ทำจากเมทัลลิกที่หุ่นยนต์นิยมกัน
โอ้ไม่ค่อยจะน่านอนเท่าไหร่เลยแฮะ
อืมฮะแม่ ตายละต้องโดนดุแง่ๆเลย ถ้าถ้าท่านสั่งขอโทษนะทำให้บ้านกลับไปเหมือนเดิมเถอะ
รับแซบ
เฮ้ย
ฮ่า
ค่อยสบายใจหน่อย
อืมคงจะรู้ถึงความเก่งกาจของทัดซังแล้วนะ
เอ้าถ้ามีฝีมือขนาดนั้นก็ถือว่าผ่านสบายบืองั้นไปปรับปรุงบ้านฉันต่อเลยก็แล้วกันนะ
ขอปฏิเสธ
ใหญ่ไอ้ทำไมอ่ะ
นี่นะเลยคือคำพูดเวลาขอร้องคนอื่น อย่าหวังเลยว่าฉันจะยอมปรับปรุงบ้านให้นาย
โดราเอมอนช่วยอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เออคือเออคุณทัดซังนะเขาเป็นช่างไม้คนดังเลยค่อนข้างจะถือตัว
ตัดสั่งผมขอโทษ
ใจแอน
ใจแอน
ผมผิดเองผมใช้คำพูดขอร้องผิดไปแต่ว่าถึงยังไงผมก็อยากปรับปรุงร้านใหม่เพื่อแม่ของผมจริงๆนะครับ เพราะอย่างนั้นแล้วได้โปรดนะครับท่านสั่ง เออ
เงยหน้าขึ้นได้แล้วล่ะ
เออ
จะอ๋อฮะ
เฮ้ย
แปลว่าจะยอมช่วยปรับปรุงร้านเหรอ
ใช่ฉันจะช่วยแต่ว่า นายต้องเคลียร์เงื่อนไขของฉันให้ได้ซะก่อน
เป็นลูกน้องเหรอ
ใช่นายต้องมาเป็นลูกน้องของฉันเพื่อฝึกฝนฝีมือถ้าตั้งใจฝึกแล้วก็ฉันจะยอมรับในความมุ่งมั่นของนาย
โถ่เฮ้ยเรื่องแค่นั้นเองลองดูสักตั้งก็ได้อะเอานายได้ทำอะไรของนายเนี่ยฮะ
ยองงี่เง่าใช้คำพูดแบบนั้นกับหัวหน้าได้ยังไงกันนายต้องก้มหัวและบอกว่าฝากตัวด้วยครับต่างหาก
รู้แล้วล่ะนะ ขอฝากตัวด้วยนะครับ
อืมดีมาก
เฮ้ย
รีฟอร์มกันเหรอ
จะทำให้ฟรีเป็นกรณีพิเศษนะ
นี่แน่
เอา
เจ้างี่เง่าพูดเรื่องแบบนี้ต่อหน้าลูกค้าได้ยังไงกัน
นั่นน่ะสินะ งั้นช่วยสร้างน้ำพุในสวนให้หน่อยได้ปะล่ะ
ได้อยู่แล้ว
หูสุดยอดอ่ะ
โอ้ยขุดเร็วจังเลยฮะ
นี่เจ้าใจ
ฮะ
ฮะเออ
ตักดินให้เร็วๆหน่อยได้ไหม
เอ้ย ก็กำลังทำอยู่นี่ไงเล่า
เอาปูนซีเมนต์มาสิ
กำลังเอาไปให้
ไม้ด้วย
กำลังเอาไปให้
ต่อตะปู
เออ จึ๊บว่ายงอ
เข้าไปเอาไหนเลย
อ้าวเอ้ย
การต่อตะปูจะเหวี่ยงแค่ข้อมือไม่ได้มันต้องใช้แรงทั้งแขน หุบแขนเข้ามาแล้วตอกลงไปแรงๆเลย
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเล่าท่อ
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
โอ
ว้าวว้าวว้าว
้
อ่ะ เออ
โอ้ยสวยจังเลย
ว้าวยอดเลย
โอ้
โอ้ยยังกับเวเนเชียเลยนะเนี่ย
สวย เออ
นี่พวกเราเป็นคนสร้างพวกนี้ขึ้นมาเหรอเนี่ย
<laughs>
ชิสุกะจ้าไม่อยู่เหรอ
ท่าทางจะไม่อยู่แล้วนะ
เอ้ยอุตส่าห์จะมา reform ห้องอาบน้ำให้ใหม่แท้ๆเชียวฮะ แอบ reform เลยไหมเขากลับมาจะได้ตกใจไง
เอาเล
อ่าเอาเลย
ย
รับทราบ เจ้าใจไปเอาหินที่ใช้ตกแต่งบ่อน้ำพุร้อนมา
รับทราบแล้วครับหัวหน้า
แค่ไหนดีนะสักร้อยก้อนก็คงจะพอมั้ง
รับทราบอ้ายร้อยก้อนเหรอ เอ๊ะ เหี้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยงานหนักไงเฮ้ยเงื้องาไม่ไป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 ไง
คงต้องถึงเวลาเปลี่ยนเป็นร้านสะดวกซื้อแล้วนะมั้ง
อุ้ยแม่จ๋าทำว่าแม่จ๋าโอ้ยสุดแรงเกินเนี่ย ยังไม่พอเอาอีกเอาอีก เฮ้ย ย่า อ่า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 นี่ท่านสั่งต่อไปให้ทำอะไรอีกเนี่ย
อ่าใจแอนอดทนเอาไว้นะ
ใจแอน
เจ้าใจ นี่แก
กลับมาแล้วค่ะ รีบไปแช่น้ำร้อนดีกว่า เอ๊ะ อ่างน้ำมันอยู่ไกลขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออ เออเออ
อ้าวรู้สึกตัวแล้วล่ะ
ใจแอนเป็นไงบ้าง
เอ้าแล้วบ้านชิซุกะล่ะ
ท้าซังนะกำลังจัดการได้เรียบร้อยแล้ววางใจเถอะ
ใจแอนอย่าหักโหมมากเกินไปนะ
งั้นเหรอเนี่ยฉันสลบไประหว่างทำงานไม่สมควรเป็นลูกน้องแล้วอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
อะ หัวหน้า
เขาบอกนะเจ้าใจ ฉันไม่นึกเลยว่าแกจะขนหินกลับมาได้หมด ถ้าขนมาได้สักครึ่งหนึ่งก็ถือว่าเก่งแล้วทีแรกฉันคิดอย่างนั้น
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า
ใจแอนก็สอบผ่านแล้วสินะ
ใช่ ฉะนั้นฉันจะรีบพร้อมบ้านให้ตามสัญญา
ขอบพระคุณมากเลยครับหัวหน้า
อ่ะอ่ะจะเริ่มแล้วนะ
เขา เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ
อ๋อก็กำลังอ่านโครงสร้างทั้งหมดของร้านนี้ยังไงเล่า
เป็นไงบ้างครับหัวหน้า
อืม ก่อนหน้านั้นต้อง เจ้าใจแกลองซ่อมชั้นวางของอันนี้สิ
ผมเหรอ
จะเออ
การตอกตะปูจะเวียงแค่ข้อมือไม่ได้มันต้องใช้แรงทั้งแขน หุบแขนเข้ามาแล้วตอกลงไปแรงๆเลย
เอาละ นี่เออ เออ เฮ้ยทำได้เฮ้ย
ฮะ
อ๋อ
ฮะ
เสร็จแล้วครับหัวหน้า
ว้าว
ว้าว
ถ้าจะทำก็ทำได้ดีนี่นะ
หัวหน้าครับที่เหลือขอฝากด้วยนะครับ
ไม่หรอก การรีฟอร์มจะจบลงแค่นี้ละ
จะอ้าวฮะ
ฮะ อ้าว แค่ฉันวางของเนี่ยนะ
เออยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเดียวอะ
นั่นสิมันเก่ามากแล้วนะหัวหน้า
ถึงจะเก่าแต่ของดีก็คือของดี
ฮะ
ช่างที่สร้างร้านนี้ขึ้นมานับว่าฝีมือดีมาก ทั้งเสาทั้งคานไม่มีเบี้ยวแม้แต่มิลเดียวคนทำงานเนียบขนาดนี้ศตวรรษที่ยี่สิบสองยังไม่มีเลยนะ ถ้าดูแลรักษาดีๆจะอยู่ได้เป็นร้อยปีเลยละ
โอ้โห
ร้อยปี
ฮะ
สุดยอดเลย
เชียว
อีกอย่างถึงจะสร้างตึกใหญ่โตแค่ไหน มันก็ดึงเอาความอบอุ่นของย่านการค้าแถบนี้ออกมาไม่ได้หรอก
งั้นเหรอ จริงด้วยอ่ะ
อ้าว
ฮะ
ซ่อมชั้นวางของให้แม่เหรอ
แม่
เอาตายแล้วเก่งไม่เบานี่นะลูกขอบใจนะจ๊ะทาเคชิลูกแม่
แม่ครับ
หืม
ถ้ามีตรงไหนพังอีกแล้วก็ผมจะซ่อมให้เองเพราะฉะนั้นเปิดร้านนี้ต่อไปนะแม่อย่าไปทำสะดวกซื้ออะไรเลย
อ๋อ <laughs> โอ้ยมันก็แน่อยู่แล้วสิลูกเอ้ยแม่จะเปิดร้านนี้ต่อไปจนกว่าจะตายนั่นแหละ
เออ อืม หัวหน้าครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ทัศซังวันนี้ขอบคุณนะครับ
อะอะไรกันฉันยังไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะ
<laughs> เขินใหญ่เลยดูสิ
น่าดีน่ารักจังเลย
ว่าไงนะนี่อย่ามาลามปามกันนะ